ไม่ได้กินนานครับทุกคน สวัสดีเพื่อนทาง YouTube ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แคมป์เด้อ นะครับ วันนี้เราก็จะไป camping กันที่ลานกางเต็นท์ Triple B นะครับ สำหรับลานกางเต็นท์ Triple B นะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลท่ายาง อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรีนะครับ หากเดินทางจากกรุงเทพมหานครครับ ก็จะมีระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร ใช้ระยะเวลาประมาณ สองชั่วโมงครึ่งถึง สาม ชั่วโมงนะครับ และบรรยากาศภายในลานกางเต็นท์ Triple B จะเป็นยังไง ลานกว้างใหญ่แค่ไหน ห้องน้ำสะอาดดีหรือเปล่า กดติดตามและไปรับชมกันเลยครับ และตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงบริเวณทางเข้าลานกางเต็นท์ Triple B แล้วนะครับ สำหรับบริเวณทางเข้านะครับก็จะมีสวนมะนาวแล้วก็ต้นลิ้นจี่นะครับ และขับตรงมาอีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ เราก็จะเจอกับลานกางเต็นท์นะครับ ที่มีขนาดกว้างใหญ่นะครับ สวยหญ้าสวยเลยนะครับ และจุดกางเต็นท์ที่เราเลือกวันนี้นะครับ ก็อยู่ใต้ต้นมะยงชิดนะครับ เพราะว่าวันนี้ค่อนข้างแดดแรงแล้วก็ร้อนมากเลยนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับที่ลานกางเต็นท์ Triple B นะครับ ยังพอที่จะมีต้นไม้นะครับ ให้ร่มเงาในช่วงเวลากลางวัน หรือช่วงเวลาแดดจ้าแบบนี้นะครับ และอาหารมื้อเที่ยงของเราวันนี้นะครับ ก็มีตำแตงใส่กุ้งสดนะครับ แล้วก็เป็นเมนูปีกไก่ทอดกระเทียมนะครับ ปกตินะครับส่วนมากเราก็จะทำอาหารกินเองอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าบางร้านนะครับก็ไม่ได้ขายอาหารหรือขายกับข้าวนะครับ อย่างเช่นลานกางเต็นท์ Triple B นะครับ ที่ลานนะครับก็ไม่มีร้านขายกับข้าวนะครับ ในบริเวณแถวใกล้ๆเลยนะครับ อีกทั้งเมนูที่เราทำนะครับ ก็เป็นเมนูที่ผมชื่นชอบอยู่แล้วนะครับ น่ากินมากๆเลยนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของที่ล้างจานกันนะครับสำหรับที่ล้างจานนะครับก็จะอยู่ข้างห้องน้ำชายนะครับก็จะมีซิงค์ล้างจานแบบนี้นะครับรวมไปถึงที่ทิ้งเศษอาหารแล้วก็ถังขยะนะครับก็จะรวมอยู่ที่จุดเดียวกันเลยนะครับสำหรับเรื่องความสะอาดนะครับพี่ที่ดูแลที่นี่นะครับก็ดูแลรักษาความสะอาดเป็นอย่างดีเลยนะครับ และลักษณะของลานกางเต็นท์ที่เป็น บี นะครับก็จะเป็นในแนวยาวนะครับเป็นคล้ายกับขั้นบันไดนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณ สี่ถึงห้า ขั้นนะครับในแต่ละขั้นนะครับก็จะมีต้นมะยงชิดนะครับสลับกันไปไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กหรือต้นใหญ่นะครับก็จะอยู่แทบทุกจุดเลยนะครับแล้วก็ปลั๊กไฟนะครับก็จะอยู่ในทุกๆจุดเลยนะครับและเจ้าของร้านนะครับก็ยังใจดีให้เราชิมมะยงชิดที่สวนได้อีกด้วยนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของห้องน้ำกันนะครับสำหรับห้องน้ำนะครับก็จะมีอ่างล้างหน้านะครับอยู่บริเวณด้านหน้าพร้อมกับกระจกบานใหญ่นะครับและที่นี่นะครับก็จะมีรองเท้าให้ใส่ก่อนเข้าห้องน้ำนะครับเพื่อจะได้ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายนะครับแล้วก็ชักโครกภายในห้องน้ำนะครับก็จะเป็นชักโครกแบบกดนะครับภายในห้องน้ำนะครับก็สะอาดดีมากๆเลยนะครับแล้วก็มีฝักบัวสำหรับอาบน้ำนะครับสำหรับห้องน้ำที่ลานกางเต็นท์ที่เป็นบีนะครับก็ยังไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นและสำหรับโถฉี่นะครับก็อยู่บริเวณด้านหลังของห้องน้ำนะครับ และที่ลานกางเต็นท์ที่เป็นบีนะครับก็สามารถลงเล่นน้ำได้นะครับแต่ก็ต้องสวมเสื้อชูชีพด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยอีกทั้งที่นี่นะครับก็ไม่ได้เก็บค่าเช่าเสื้อชูชีพนะครับแล้วก็ยังมีแพเปียกและห่วงยางให้เล่นอีกด้วยนะครับ
เป็นไงบ้างน้ำเย็นไหม
และเมื่อเราเล่นน้ำเสร็จแล้วนะครับผมสำหรับเสื้อชูชีพนะครับก็ต้องมาตากหรือแขวนไว้ที่เดิมนะครับเพื่อที่คนที่จะมาเล่นต่อเรานะครับก็จะหยิบใช้ได้อย่างสะดวกนะครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะครับก่อนค่ำภายในลานกางเต็นท์ Triple B นะครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ และตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับทุกคนสำหรับดินเนอร์ชาวแคมป์ของเราวันนี้นะครับก็เราก็ทำเมนูย่างเสือร้องไห้นะครับก็จะเป็น เนื้อวัวติดมันนะครับบวกกับน้ำจิ้มแจ่วรสขมนะครับ ต้องบอกได้เลยว่า อร่อยมากๆลงตัวที่สุดเลยนะครับและหากเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจมา camping ที่ลานกางเต็นท์ Triple B นะครับที่เป็นลักษณะลานกว้างนะครับลานใหญ่ห้องน้ำสะอาดนะครับบรรยากาศดีนะครับแล้วก็สามารถลงเล่นน้ำได้แบบนี้นะครับซึ่งผมก็จะ drop link Facebook นะครับเพื่อติดต่อเข้าไปจับจองพื้นที่แล้วก็ มีลิงก์ Google Map นะครับสำหรับการเดินทางแล้วก็เบอร์โทรทางเพจให้ด้วยนะครับและก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่อง แคมป์เด้อ ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับทริปหน้านะครับเราจะไป camping กันที่ไหนก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ